ความเหงา เป็นอาการทางสมองที่เกิดขึ้นได้ ในขณะที่มนุษย์มีความว่างเปล่าในอารมณ์ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความสุข ไม่มีความสัมพันธ์ ทั้งกับมนุษย์และกับพระเจ้า เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้สนใจใครหน้าไหน บางคนจัดการกับความเหงาโดยการไปช้อปปิ้ง ซื้อของ ไปเล่นการพนัน หรือไปคบหาคนใหม่ ไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไป ไปกิน ไปดื่ม แต่แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ทำให้ความเหงาหายไป แต่กลับเป็นหนักกว่าเดิม เพราะทำแล้วเราก็ทำอีก วนเวียนไม่เปลี่ยนแปลง แต่พระเยซูบอกเราในมัทธิว ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบ ว่า สอนเขาให้ถือสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกท่าน ดูเถิด เราจะอยู่กับพวกท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นโลก อาเมน พระเยซูได้ลิ้มรสความเหงาเช่นเดียวกับเรา แต่หนักหนากว่าเราหลายเท่า พระองค์มาบอกคนเรื่องพระบิดา เรื่องแผ่นดินสวรรค์ แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับคือ ครอบครัวว่าพระองค์วิกลจริต เพื่อนฝูงปฏิเสธ ลูกศิษย์บอกว่าไม่เคยรู้จัก ปล้ำสู้กับมารในถิ่นทุรกันดารเพียงคนเดียว สาหัสในสวนเกทเสมนี และต้องเดียวดาย ตายบนไม้กางเขน พระองค์ผ่านช่วงเวลานั้นเพื่อเรา พระองค์ให้ชีวิตพระองค์เพื่อเรา ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ เพียงแค่เราใช้ชีวิตเราเพื่อคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น บอกเรื่องราวของพระเยซูให้คนอื่นได้ยิน ความเหงามันหายเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่ช่องว่างในสมองให้ความรู้สึกนี้เข้ามาเบียดเบียน หากเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเอง เราจะพบแต่ความว่างเปล่าตลอดไปจนตาย แต่หากเมื่อใดเรายอมที่จะใช้ตัวเองอยู่เพื่อพระเจ้า เมื่อนั้นเราจะพบสันติสุขในจิตใจ เต็มล้นออกมาสู่คนรอบข้าง อยู่คนเดียวก็มีความสุขค่ะ เลยพลอยทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย เหล่านี้มีได้นะคะ พระคุณพระเยซูค่ะ คุณอยากรับมือกับความเหงาได้อย่างพระเยซูไหมคะ หากพร้อมแล้วก็ขอให้อธิษฐานตามดิฉันนะคะว่า ข้าแต่พระเจ้า ลูกมีความบาป ความทุกข์ที่ไม่สามารถชำระออกไปด้วยความพยายามของลูกเอง ขอพระองค์ทรงช่วยลูกด้วย ณ เวลานี้ลูกขอรับด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเชื่อด้วยหัวใจว่าพระเจ้าให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิต เป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่ ฟังคำอธิษฐานของลูก สัมผัสความรักในใจลูก ขอลูกเป็นทาสติดตามพระองค์ ไม่ไม่ตกเป็นทาสความทุกข์ ความบาป หรือมารร้าย ผีมารใดๆอีกต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เห็นไหมคะง่ายนิดเดียว วันนี้ดิฉันขอหนุนใจให้ทุกท่าน เดินทางไปคริสตจักรใกล้บ้าน ไปร่วมนมัสการ ร่วมใจกันอธิษฐานกับพี่น้องผู้เชื่อท่านอื่น และนำพระคัมภีร์มาอ่านที่บ้าน ก่อนนอนทุกวัน รับรองหลับสบายฝันดีตลอดคืนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ